บทุกคนใกล้ๆปีใหม่แล้วนะ ขับรถระมัดระวังเคารพกฎจราจรใช่ไหมครับอย่าแซง ตอนกระชั้นชิดอย่าแซงทางโค้ง ง่วงก็พักหลับเปลี่ยนกะกัน ช่วงนี้เขตวิ่งเขตไหนที่มีโควิดระบาดต้องทำยังไงปิดหน้ากากกาดอย่าตกอย่าชะล่าใจไปโรงงานก็เคารพกฎระเบียบของโรงงานเช่นล้างมือด้วยแอลกอฮอล์ใส่หน้ากากโรงงานเขาเตือนยังไงก็ต้องทำอย่างนั้นนะ เราต้องช่วยกันร่วมมือกัน เราจะไปด้วยกันรอดไปด้วยกันไทยชนะด้วยกันนะครับพวกเราจะชนะด้วยกันนะขอบคุณครับรับเบี้ยขยันได้เลยใกล้ๆปีใหม่เราก็ต้องมาคุยกันหน่อยทบทวนเรื่องการขับรถ กฎจราจรอันนี้มีพนักงานขับรถรุ่นเก่าใช่ไหมเนี่ยสองคนนั้นน้องใหม่ป่ะ วิ่งสายไหนสองคนวิ่งสายไหน โคราชนะเออขับรถก็ช่วงนี้ก็กฎจราจรก็ เคร่งครัดหน่อยระมัดระวังหน่อยแล้วก็ไปโรงงานฝากไว้นิดนึงนะ โรงงานระเบียบมากตอนนี้เรื่องโควิดเข้ามาให้ใส่แมสทุกคน ใส่แมสใส่หน้ากากกาดอย่าตกนะอย่าชะล่าใจเราต้องปิดแล้วช่วงไหนที่มันมีโควิดระบาดระบาดอ่ะที่เขาประกาศก็ให้ระมัดระวังไปโรงงานก็ล้างมือด้วยแอลกอฮอล์โรงงานบอกให้ล้างมือก็ล้างมือด้วยแอลกอฮอล์ใส่หน้ากากทุกคนนะฝากทุกคนนะครับอันนี้ก็จะจ่ายค่าเบี้ยขยันนะครับนะ